สวัสดีครับผมฟิกนะครับ ฟิกจากช่องหาตังค์ปลดหนี้ช่วยเมียครับผม จากคลิปที่แล้วที่เรา ทำการโอน ตัว Dark Energy Crystal นะครับมาแล้วเนี่ยครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อ Dix เพื่อเปิดกันนะครับผม เดี๋ยวดูว่า เราจะได้ของดีไหม หรือว่าเราจะยับนะครับผม ดูกันนะครับผมอันนี้เขาบอกว่าถ้าผม มี26 Dix ผมจะได้ AirDrop นะ เดี๋ยวลองซื้อดูนะ มีโปรโมชั่น20แถม1เนี่ยลองดู20แถม1ซื้อ25แถม1ไหม แล้ว25ก็แถม1ซื้อ25เลยแล้วกันนะ ซื้อ25จะได้26ไหม ไม่รู้นะ ลองดูนะ 1 2 3 ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เราก็ตัวการจะซื้อ Dix นะครับหรือว่าซื้อแพ็คในเกม Splinterland เนี่ยมันก็จะ ใช้ Dark Energy Crystal นะครับ Token Dark Energy Crystal ซื้อได้เท่านั้นนะครับได้มา26อันจริงด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมกลับไปดูหน่อย ผมได้ AirDrop ไหม ผมได้ AirDrop แล้วนะครับผม AirDrop มาทางไหนล่ะ ไม่รู้นะ เนี่ยเขาบอกว่าเรามีโอกาสได้5 Special AirDrop นะครับผม ตึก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 เลย Maze after character unlock อ๋อถ้า unlock เมื่อไหร่นะฮะ ทุกๆ 50,000 Amaze Dick เนี่ยฮะขายได้ทุกๆ 50,000 นะครับมันก็จะ unlock นะครับผม เขาก็จะ ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ที่ซื้อ Dick นะครับผม โอเค ได้ตอนไหนก็ตอนนั้นนะอาจจะยังไม่มาต้องรออันนี้ขายครบ 50,000 ก่อนนะครับ ผมถึงจะได้อันนี้ผมก็ทำภารกิจได้แล้วนะครับผมมันก็จะ ไม่รู้ได้เป็นอันที่เท่าไหร่แล้วนะ ถ้าทำอีก52ก็คงได้ที่2อะนะ โอเคไม่เป็นไรเราเปิดของเราดีกว่า เปิดเลยนะครับผม ผมเคยลองเปิด20อันละ มันโชว์ไม่หมดอะครับมันน่าจะโชว์ได้แค่อันละ3 4นะ4 7 28เปิดทีละ4ไหม แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามีตัว Alchemy Potion กับ Legendary Potion ให้ครบ ทำแพ็คที่เปิดนะครับ1แพ็คจะใช้อย่างละ5นะครับเพิ่มโอกาสในการได้การ์ดทอง5นะครับเพิ่มโอกาสในการได้ Legendary 5นะครับผมเพราะว่า1แพ็ค1ดิกเนี่ยที่เปิดเนี่ยมันจะ1แพ็คมี5ซองมี5ใบนะครับการันตี rare card 1ใบ ใน1ใน5นะ หรือดีกว่านะฮะ เปิดเลยดีกว่านะ 6 4 24 6 5 30เปิดเนี่ยเปิดทีละ3ได้ไหม เปิดทีละ3ทีละ4แล้วเปิดทีละ3ก็ได้ไหมโอ้เดี๋ยวมันนั้นบอกว่าอะไร เปิดทีละ3แล้วกันนะผมว่ามันหน้าจอไม่พอ เปิดทีละ3แล้วกันนะ ตึ้งหนึ่งเขาบอกว่าเปิด3ไหม ชัวร์มาเลยครับบัตร Legendary เลยนะครับ สั้นๆเมื่อกี้คือ Legendary นะครับผม คุ้มไปเลยโอ้แรไม่ใช่อะไร Epic ครับผม Epic นะครับ ทำน้ำพริกอร่อยนะครับแร อ่ะทำไมมีแค่นี้ล่ะ ไอ้ยะ1 2 3 4 5 6 7 8ทำไมได้8ใบ หรือว่า ยังไง เปิดบัตร บัตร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  epic 1ตัว rare มา ปึ๊บ legend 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 ไม่มาเอ๊ะ1 2 3 4 5 6 7 8จ้ะ เปิด2อันก็โชว์8บัตร บัตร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  epic 1ตัว rare มา ปึ๊บ legend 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 ไม่มาเอ๊ะ1 2 3 4 5 6 7 8จ้ะ เปิด2อันก็โชว์8เปิด1อันโชว์5หรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะเป็น เอา1อันมีโชว์5อยู่นะ น่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยไอ้พวก common พวกนี้มันได้แหละแต่มัน ไม่เอามาโชว์ให้ลกหูลกตาเปิดทีละ2ไหม ลุยหรือเปิดทีละ5ดี เปิดทีละ4แล้วกัน ตัว Legendary Potion กับตัว Alchemy Potion มันก็จะ ใช้งานอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวจะไปกดใช้ตอนไหนไม่ต้องกดใช้นะ ปึ๊บ epic มา1ตัว rare มาอีก rare อีกโอ้ ไม่มา legend เลยขอบทองใช้ไปทำไมเนี่ยน้ำยาขวดทองทำงานไหม บัก legendary ตัวอะไรเนี่ย ได้ใช้ไหมเนี่ย mana เยอะขนาดนี้เอ้ยอย่า หมดแล้วเหรอโอ้ เนี่ยฮะอันนี้ผมก็ลดลงไปเรื่อยนะ ลดลงไปเรื่อย ใช่ไหม ลดไปเนี่ย เปิดอีก ทีละ4เนาะทีละ4เหรอทีละ4ดีกว่า ลุย มัน จริงๆกดนี้ได้นะผมอยากลุ้นน่ะทีละใบอ่ะ สั่นๆมาหน่อยสั่นๆมาหน่อย แลเยอะไปไหนเนี่ยเยอะไปไหนเยอะไปไหน โอ้ยโอ้ยมา legendary มาปึ๊บ เฮ้ยเป็น legend ได้ไงวะเนี่ย ดู status มันกระจอกจังวะ โอ้ legend ก็ legend นะ เฮ้ยอ่ะอีกสามที4 3 12นะครับผม PS เนี่ยก็จะ มาตอน5 ทุ่มประเทศไทยนะครับตัวนี้มาจังเลยฮะ มาบ่อยเกิน โอ้ยปีกครับ ยังไม่รู้ว่าจะใช้น้อง มังกรตอนไหนเนี่ยน้องมังกรตีศูนย์เนี่ยเอาไว้หลบอย่างเดียวเลย โอ้โห โอ้เกลือสัตว์เลยครับ เซตนี้ epic ตัวเดียวครับ ทำไปได้ น้ำยาลดลงเรื่อยไหมครับ น้ำยาลดลงเรื่อยๆนะครับ เปิดอีกเหลืออีก2ล็อตนะครับ ลุย บัก ไปในบล็อกเชนหน่อยบรับ บรับ แลมา มา regen มา regen มาบัตโท เฮ้ยเฮ้ยจะมานาน้อยดีนะเนี่ยชอบนะอย่างเงี้ย เพื่อนๆได้เลือดด้วยเนี่ยอันนี้คือเพื่อนๆได้เลือดนะครับ เราก็ได้ตัวเลือดเยอะด้วยก็เหมือนกับ regen มาอีก โอ้ยอันนี้ได้2ตัวแล้วทำไมผมยังไม่ได้การ์ดทองเนี่ย มันทำงานไหมเนี่ยเฮ้ยไอ Alchemy Potion ทำงานไหมเนี่ย เอ้ย เปิดมาจะ26อันแล้วยังไม่ทำงานอีก มาสุดท้ายแล้ว Alchemy Potion ขอขอบทองมาสักอัน ผมบึ๊บ บึ๊บ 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 เฮ้ยอย่างนี้คือได้3ใบนะ ดึ๊บ เอ้าโอ้เอ้าเอ้าโอ้ทองคืออย่างนี้ เปิดสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยทอง โอ้โหนึกว่าจะไม่มานะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าราคามันเท่าไหร่นะแต่นี่ผมเคยได้1อันแล้วนะ มาจังมาจัง มาจังโอ้ย เดี๋ยวไปดูกันหมดแล้วนะหมดแล้ว potion เหลือเพียบ ไปดูการ์ดทองเมื่อกี้นะครับว่าขายเท่าไหร่ ขายเลยไหมล่ะมีหลายใบแล้วเนี่ย เราไปดูแค่เฉพาะ owner นะที่เรามีนะ มี3ใบแล้วโอ้โหมีเยอะไปไหนเนี่ย ปล่อยเช่าก็ไปแล้วยังไม่ได้ปล่อยเช่าด้วยนะ5เหรียญเองนะครับใบนี้ ก็ผมลืม capture ไว้เมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เรามีพลังเท่าไหร่ไม่รู้ เหมือนจะมีพลังเพิ่มขึ้นนะ power เพิ่มขึ้นประมาณ10,000นะ ถ้าไม่ผิด ไม่ได้ capture ไว้ รีบไปหน่อยนะเดี๋ยวมาดูตอนจบ5 ทุ่มก็ได้นะว่า เป็นเท่าไหร่คลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมดู เดี๋ยวบอกวิธีการรวมการ์ดหน่อย ก็ การ์ดเมื่อกี้จะเห็นว่าเรามีซ้ำๆเยอะเลยนะ อันไหนซ้ำๆเนี่ยมันจะ บอกว่าจะมีเลขบอกด้วยเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมี2ตัว ตัวนี้มี15ตัวป้าโท ตัวนี้มี2ตัวเห็นไหมครับมี18โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย ตัวนี้มี6รวมเป็นดาว3แล้วเนี่ยคนเนี้ย มี16รวมเลย กดนี้ รวมนะฮะ มันก็จะรวมการ์ดให้ เรามีการ์ด อะไร บ้างเนี่ยก็จะรวมเข้าไป ที่มันซ้ำๆกันนะรวมปุ๊บเป็น แต่มันมีคำเตือนอยู่นะว่า ถ้าการ์ดที่เรามีเนี่ยมัน max level อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะรวมไปเพราะเราเสียการ์ดฟรีไปนะ สมมติว่าตัวนี้มัน เลเวล8แล้วตัวนี้มันเลเวลเท่าไหร่ มันคงไม่เอาผมเพิ่งเล่นนะโอ้มีตั้งเลเวล10ใช้400ใบไม่ถึงหรอก ถ้าเราตันแล้วเราตันแล้วเราก็จะไปรวมอีกมันก็จะไม่ได้นะฮะ คือมันจะเสียการ์ดฟรีไปไม่ใช่ไม่ได้มันจะเสียการ์ด ที่กำลังเข้าไปรวมไปนะโอ้นี่อันนี้18ใบรวมเป็นเลเวล4เลย4ดาวเลยนะ เมื่อกี้ตัวนี้ผมชอบมากเลยนี่ตัวนี้เอ้า1ดาวอยู่แล้วเนี่ย โอ้น้องคนนี้3ดาวเลยนะไม่ค่อยได้ใช้เลย นี่ตัวนี้ก็3ดาวเนี่ยตัวนี้ใช้บ่อยโอเค โอเคโอเคถือว่า ได้การ์ดมาเล่นนะฮะแล้วดูว่า ตัว power มันจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เพื่อรับ AirDrop ตอน5ทุ่ม เยอะไหมนะฮะ คะแนนตัวนี้เดี๋ยวคะแนนตัวนี้มันควรจะ power มันควรจะเพิ่มขึ้นนะ ตรงนี้หายไป 70,000 ตัวนี้เพิ่มมาเท่าไหร่เพิ่มมา 40,000 ก็ขาดทุนนะครับผมเพราะว่าอันนี้1 Dark Energy เป็น1คะแนนนะฮะ แต่ Collection Power ที่เพิ่มมาสมมติว่าจะเพิ่มมาแค่ 20,000 เนี้ย ก็ไม่คุ้มกับที่ผม เสียไปตั้ง 75,000 ใช่ไหมครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรเราอันนี้มันเป็น AirDrop เนาะการ์ดจริงๆมันก็มาต่อสู้ในเกมเพื่อหา Dark Energy เพื่อเพิ่มความชนะของเราได้นะไม่พอแล้วก็ ยังทำพอเรามีการ์ดดีๆมันก็จะเพิ่มโอกาสให้เราชนะเข้าไปด้วยนะครับ